สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนะคะวริญญาค่ะ วันนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่าความเป็นมาของ Easy Body Lite ตัวนี้เนี่ยนะคะ ที่ได้รับความนิยมอย่างมากๆเลยเนี่ยเป็นเพราะอะไรมาฟังความเป็นมาก่อนนะคะ Easy Body Lite ตัวนี้ได้รับความร่วมมือจากทั้งประเทศเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะคะ และทั้งนี้นะคะยังได้รับความร่วมมือทางด้านเทคโนโลยีจากบริษัทยักษ์ใหญ่มัตสึยาม่าประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยนะคะ ช่วยกันค้นคว้าเพื่อที่จะให้ได้สารสกัดที่ดีที่สุดนะคะ จากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ เชื่อไหมคะว่าในซองเล็กๆขนาดนี้ค่ะ สี่ กรัมเนี่ยนะคะ อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติมากกว่า สิบเจ็ด ชนิดนะคะ แต่ว่าเข้มข้นสูงด้วยนะคะ ที่เห็นเป็นซองอย่างนี้เนี่ยค่ะ รับประทานง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะรับประทานให้ดูนะคะ Easy Body Lite นะคะ เหมาะกับคนที่มีน้ำหนักที่เกินจากมาตรฐานนะคะ มีวิธีการคิดนะคะ ก็คือที่เขาเรียกว่า บี เอ็ม ไอ นะคะ ก็คือเอาน้ำหนักของเรานะคะที่เป็นกิโลหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรนะ อย่างเช่นนะคะ ดิฉันหนัก สี่สิบเจ็ด ก็เอา สี่สิบเจ็ด ตั้ง หารด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนนะคะ ก็ทอนมาให้เป็นเมตร หารด้วย หนึ่งจุดหก แล้วก็หารด้วย หนึ่งจุดหก ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับของดิฉันเนี่ยคือเป็นน้ำหนักที่ปกตินะคะ สิบแปด กว่าๆนะคะ ส่วนคนที่มีค่า บี เอ็ม ไอ เกิน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไปแล้วเนี่ยก็จะจัดว่าท้วมนิดนึงนะคะ ก็ให้พึงระมัดระวังนะคะ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลักๆแล้วเนี่ยในตัว Easy Body Lite มีอะไรบ้างนะคะ มีสิ่งที่ในท้องตลาด มีน้อยมากนะคะ เพราะว่ากว่า สิบเจ็ด กว่า สิบเจ็ด ชนิดนะคะที่ใน Easy Body Lite เรามีนะคะ ตัวแรกเลยเนี่ยที่ยี่ห้ออื่นไม่มีเลยแน่นอนก็คือ Lactobacillus plantarum นะคะ เป็น Lactobacillus ที่ได้จากสารสกัดจากกิมจินะคะ ตัวกิมจิเองเนี่ยมันมีความเป็นกรดนะคะ มันมีความเป็นกรดอ่อนๆน้อยๆ แสดงว่า Lactobacillus ตัวนี้เนี่ยเขาทำไมคะ เขามีความทนกรดได้นะคะ แต่ทีนี้ในตัว Lactobacillus plantarum ตัวนี้เนี่ยนะคะ เขาสามารถที่จะทนในยาฆ่าเชื้อได้ด้วย ตัวนี้ดีอย่างไรนะคะ มีงานวิจัยแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเฉพาะในส่วนที่ลดไขมันนะคะ ลดคอเลสเตอรอลนะคะ ในตัว Lactobacillus plantarum ตัวนี้สามารถที่จะลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายก็คือ แอล ดี แอล ได้ด้วยนะคะ และไตรกลีเซอไรด์ด้วยนะคะ นอกจาก Lactobacillus plantarum แล้วเนี่ย อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือสารสกัดจากผลส้มแขกนะคะ พบสารสำคัญในในตัวของผลส้มแขกคือ เอช ซี เอ นะคะ แล้วตัวต่อไปก็คือ Aronia berry ไม่เคยได้ยินใช่ไหมคะ Aronia berry เนี่ยนะคะมีค่า โอ แลค หมายถึง โอ แลค นะคะ โอ อาร์ เอ ซี นะคะ คือค่าต้านอนุมูลอิสระเนี่ยสูงมากกว่าแคนเบอรี่ถึง ห้า เท่า สูงมากกว่ามังคุดและเชอรี่ถึง แปด เท่าเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันในคราวหน้านะคะ ตัวต่อไปนะคะ สารสกัดจากตะบองเพชรค่ะ ตัวนี้เป็นสารสกัดจากตะบองเพชรที่พรีเมียมนะคะ ไม่ใช่ตะบองเพชรทั่วๆไป นอกจากนั้นก็ยังมีสารสกัดจากสาหร่ายเคลนะคะ สารสกัดจากชาเขียว ตัวนี้เนี่ยเป็นที่โปรดปรานของดิฉันมากๆเลยนะคะ เพราะสารสกัดจากชาเขียว ตัวมันเองจะช่วยลดคอเลสเตอรอลไขมันไม่ดีแล้วเนี่ยนะคะ แอล ดี แอล แล้วมันก็ยังช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล ที่สำคัญตัวมันก็ต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ตัวต่อไปก็คือสารสกัดจากพริกหรือแคปซิคัมนะคะ หรือบางทีก็เรียกแคปไซซินนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็ยังมีสารสกัดจากราก chicory ด้วยนะคะ หรือว่า chicory root นะคะ ในราก chicory root เนี่ยนะคะเขาก็จะมีสารอยู่ตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าอินูลินนะคะ อินูลินเนี่ยค่ะเป็นไฟเบอร์ชนิดที่ละลายน้ำอ่าพอพูดถึงไฟเบอร์ปุ๊บเนี่ยก็จะรู้เลยนะคะว่ามีประโยชน์ต่อลำไส้และการขับถ่ายของเราอย่างไรนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยอินูลินก็ยังเป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีด้วยนะคะ ที่เรียกว่าพรีไบโอติกค่ะ ก็ยังจะมีสารสกัดอื่นๆนะคะ มีโครเมียม โครเมียม โครเมียมดีอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกัน สารสกัดในวันนี้แบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่พูดมาในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น สิบ ชนิดแล้ว เดี๋ยวตามดิฉันไปนะคะว่าเราจะไปเจาะลึกกันนะคะว่าสารสกัดแต่ละตัวเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร แล้วคุณจะรู้เลยนะคะว่ากล่องกล่องนี้เนี่ยคุ้มค่ามากที่สุดเลยค่ะ เชื่อไหมคะว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยนะคะ เทียบเท่ากับสารอาหารในท้องตลาดทั่วไป สิบถึงสิบห้า กล่องเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมถึงควรที่จะเลือก Easy Body Lite ค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับอ้อมค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาแนะนำค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีด้วย และที่สำคัญมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักของเรา หรือว่าลดความอ้วนนั่นเองนะคะ อย่างอ้อมเนี่ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ น้ำหนักขึ้นมา ห้ากิโล อ้อมเลยได้มีโอกาสมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั่นเองค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Easy Body Lite ค่ะ หนึ่งกล่องมี สามสิบ ซองนะคะ กินแค่วันละซองเท่านั้นแหละ ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการรีบร้อนอะไรมากในการลดน้ำหนักนะคะ ถ้าเกิดว่าอ้วนมากๆเนี่ย หรือว่าอยากจะลดน้ำหนักเยอะๆนะคะ อย่างเช่นคนที่อยากจะลงสัก สิบ โล หรือว่ามากกว่านั้นน่ะนะคะ ก็สามารถค่ะ รับประทานได้วันหนึ่งสองซองเลยนะคะ เช้าเย็นก็ได้ หรือว่าเวลาไหนก็ได้ค่ะที่คุณถนัด หน้าตากล่องจะเป็นอย่างนี้ค่ะ Easy Body Lite กินง่ายมากๆนะคะ อร่อยด้วย เดี๋ยวจะทำการสาธิตให้ดูค่ะ ฉีกซอง ต้องมีแก้วก่อนนะ นี่ เอาแก้วนี้เลยก็ได้ กินง่ายๆนะคะ แล้วก็ทำมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งนั้น ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย และที่สำคัญเนี่ย ไม่โยโย่แน่นอน เลิกกินแล้วก็ยังสามารถควบคุมน้ำหนักตัวเองได้ต่อไปค่ะ ไม่เลี้ยงไข้นั่นเอง อ่ะ เทเสร็จแล้วนะคะ เราก็ขอใส่หลอดหน่อย เราก็เทน้ำลงไปค่ะ เทน้ำเนี่ยนะคะ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร หรือว่าเศษหนึ่งส่วนสามของแก้วค่ะ